อ่ะโอเคเดี๋ยวมาฟังเลย เพราะว่าพี่ตอนแรกพี่กะจะเขียนให้นะตอนแรกพี่กะจะเขียนให้หรือว่ากะจะโทรบอกแต่กลัวว่าเอ้ยถ้าเขียนขี้เกียจเขียนเรื่องของเรื่องกันคือมันถ้าเขียนต้องเขียนเยอะแล้วก็จะโทรบอกก็คงคุยกันได้ไม่ต่อเนื่องไงโทรบอกแล้วมันสื่อสารไม่รู้เรื่องมันไม่ค่อยรู้เรื่อง เลยอัดคลิปดีกว่าง่ายดีฟังตามคลิปไปแล้วกันเนาะฟังตามคลิปนี้ไปแล้วกัน เนี่ยคือ พี่อะ ที่เคยดูดวงกันมานะพี่บอกแล้วนะว่าคือ ทำความเข้าใจก่อนอันดับแรกอะทำความเข้าใจก่อนว่าที่เปิดไพ่มาเนี่ย ไพ่การเปิดไพ่รอบหนึ่ง การทำนายหนึ่งรอบนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องความรักการงานการเงินเรื่องอะไรก็ตามแต่ ทำนายรอบหนึ่งต่อการเปิดหนึ่งครั้งจะมีผล ฟังให้ดีนะฟังให้เข้าใจนะมันจะมีผลต่อการทำนายไปประมาณนับตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่เปิดไพ่ก็คือวันนี้ ไปอีกประมาณ 3-4 เดือน มันจะครอบคลุมในระยะเวลานี้ ผลคำทำนายฟังให้ดีฟังให้เข้าใจนะผลคำทำนายเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะดีหรือร้ายก็ตามมันจะอยู่เนี่ยมันจะแสดงผลออกมาไม่ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะมันจะแสดงผลออกมาในช่วง 3-4 เดือนนับตั้งแต่วันแรกที่เปิดไพ่ ไม่ใช่ว่า3 ถึง 4 เดือนแล้วมันจะเกิดขึ้นนะไม่ใช่นะคือมันจะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนับตั้งแต่วันแรกที่เปิดไพ่อะแล้วมันจะคงอยู่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะตามคำทำนายของไพ่นะมันจะคงอยู่ไปอีกประมาณ 3-4 เดือน พูดให้เข้าใจง่ายๆนะ แป๊บนึงให้รถมันผ่านไปก่อน พูดให้เข้าใจง่ายง่ายๆพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเปิดไพ่ครั้งหนึ่งอายุของไพ่อายุของคำทำนายตามการทำนาย จะมีระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องตกใจถ้าสมมุติว่าคำทำนายมันไม่ดี มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีตลอดไป หรือว่าถ้ามันดีก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีตลอดไปเหมือนกัน มันจะมีอายุแค่ 3-4 เดือนเท่านั้นต่อการทำนายไพ่ครั้งหนึ่ง นะ ให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะคิดกังวลว่าเอ๊ะ ไพ่มันออกมาดีหรือไม่ดีแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยเหรอมันไม่ใช่นะคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแหละแต่ไพ่เนี่ยมันทำนายได้ใน ระยะรอบ 3-4 เดือนต่อครั้งหนึ่งเนาะ แล้วพี่ก็ถามนะพี่ถามไพ่ไปเมื่อคืนเนี้ยพี่ดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วดูตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่าไม่ได้ส่งคำทำนายให้เพราะว่าหลับง่วง พี่ถามไพ่ไป ว่าผู้ชายคนนี้ก็คือเราเนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้ ชื่อนั้นชื่อนี้นะบอกชื่อเรากับชื่อไอตาแหละนะ ผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้ วันเดือนปีเกิดนี้นะนั้น สถานการณ์ความรักเนี่ย ตอนนี้มันค่อนข้างระหองระแหงพี่ก็บอกไพ่อย่างนี้เลยนะพี่เนี่ยตอนที่พี่ทำสมาธิอ่ะตอนที่พี่ทำสมาธิจับไพ่พี่ก็บอกไพ่อย่างนี้เลยว่าสองคนเนี้ยมีความรักที่ค่อนข้างระหองระแหงกันอยู่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เลยอยากถามไพ่ว่าอยากถามไพ่นะว่าสถานการณ์นับจากนี้ต่อไปนะนับจากนี้ต่อไปเนี่ยความรักของทั้งสองคนเนี้ยก็คือของเราเองเนี่ยกับของไอ้ตามันเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเช่นไรต่อไปพี่ถามไพ่อย่างนี้เลยนะทำสมาธิแล้วก็จับถามไปเงี้ยถามไปตรงๆเงี้ยแล้วก็จับไพ่ออกมา จะเชื่อหรือไม่เชื่อกันแล้วแต่พี่บอกไว้เฉยเพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะพี่เห็นแค่ว่าโพสต์เห็นว่าอะไรมันไม่ค่อยดีเฉยแต่ว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าตื้นลึกหนาบางมันเป็นยังไง พี่ได้ไพ่ชุดนี้มาเดี๋ยวมาฟังกัน ที่เกินนานๆเนี่ยจะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะพี่ไม่ได้บอกว่าไพ่มันดีหรือไม่ดีนะเกินนานๆเนี่ยเราจะได้เตรียมตั้งตัวได้รู้ว่าคำทำนายมันเป็นยังไง ไพ่ใบแรกพี่ได้ไพ่3ใบนะ เอาเรื่องความรักของเรานะทั้งคู่เลย สัมพันธภาพและถามไปถึงสัมพันธภาพและความสัมพันธ์ ของเราทั้งคู่ว่าเป็นไงนับจากนี้ต่อไป ไพ่ออกมา3ใบไพ่ใบแรกคือไนกี้เนี่ยไนกี้ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดี ไนกี้เนี่ย ชื่อรองเท้าแหละชื่อรองเท้ายี่ห้อไนกี้แหละนะเพราะว่า เทพองค์นี้คือเทพีแห่งชัยชนะ บริษัทไนกี้เขาตั้งชื่อตามเทพองค์นี้แหละเป็นเทพีแห่งชัยชนะชัยชนะที่ได้มาจากการแข่งขันชัยชนะที่ได้มาจากการต่อสู้ฟันฝ่าเนี่ย ไนกี้มันถึงเป็นตัวแทนแห่งชัยชนะไงบริษัทไนกี้เขาตั้งชื่อตามเทพองค์นี้ แต่ถ้าถามว่า ไพ่ใบนี้พอถามถึงเรื่องการงานกับการเงินจะโอเคไหม โอเคใช้ได้ แต่เราไม่ได้ถามเรื่องการงานการเงินไง เข้าใจไหมเราถามเรื่องความรัก ความหมายมันก็เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งจุดอ่อนของไนกี้อ่ะก็คือถ้าถามเรื่องงานกับเรื่องเงินจะโอเคแต่ตอนนี้เราคุยกันเรื่องความรัก ไนกี้เนี่ยพอขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหมายถึงเรื่อง ตัดสินใจไม่ขาดลังเลสองจิตสองใจ หรือว่ามีเรื่องที่ มันสับสนอยู่อะว่าจะไปทางไหนดีจะถอยจะเดินหน้าจะถอยหลังจะเดินหน้าไปต่อจะดีไหมหรือว่าจะถอยหลังไหมหรือว่าถอยไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้หรือว่าอยู่ตรงกลางก็ลำบากคือมันสองจิตสองใจไปหมด สองสามทางเลือกมันพี่ไม่ได้บอกว่าเป็นทางเลือกของความรักนะอาจจะเป็นทางเลือกของอารมณ์ความรู้สึกการตัดสินใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ และ ไพ่ทุกตำแหน่งมีความหมาย ไพ่นี่ตำแหน่งมันอยู่อย่างนี้ตำแหน่งของไพ่มันเป็นอย่างนี้นี่ ไพ่ใบนี้คือไพ่ใบแรกคือตำแหน่งแรก ตำแหน่งแรกนี่คือตัวเรา หรือตัวเธอตัวเธอก็คือคนรักของเราแหละ ตัวเราก็คือตัวเราด้วยตัวเธอด้วยรวมๆนะไพ่ใบนี้มันคืออนัตตาอนัตตาคือตัวตนของคนที่มาดูดวงหรือว่าของคนที่มีความสัมพันธ์กับคนที่มาดูดวงอ่ะเอาง่ายๆเลยถ้าพี่มีเมียเนี่ยพี่ถามเรื่องความรักเนี่ยไพ่ใบแรกเนี่ยจะเป็นตัวแทนของตัวพี่และความรู้สึกของพี่ที่มีกับเมียรวมถึงความสัมพันธ์ของเมียที่มีกับพี่ด้วย มันตีความอย่างนี้ได้ด้วยเอาก้อมแกล้มก็คือเหมือนกับความรู้สึกหรือสัมพันธภาพของเราทั้งสองคน ไพ่มันได้ไพ่ใบนี้ ไนกี้เนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเป็นตัวอย่างที่พี่พูดไงว่าเป็นตัวแทนของความสับสน ไม่รู้ว่าเอาตรงๆนะไม่รู้ว่าไอ้ตามันสับสน กับอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตัวเราเองเนี่ยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยตัวเราเนี่ยกำลังสับสนกับอะไรอยู่หรือเปล่าหรือกำลังมีใครบางคนกำลังคิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าต่อให้อยากจะตัดสินใจแต่สถานการณ์มันก็ยังไม่เอื้ออำนวยให้ตัดสินใจได้หรือเปล่าไพ่ใบนี้มันไม่ได้หมายถึงความลำบากนะแต่มันหมายถึงคือมันเด่นไปในด้านความรู้สึกอ่ะมันเด่นไปในด้านการตัดสินใจความคิดที่แบบสับสนลังเลกังวลหรือว่า อย่างที่พี่พูดไงจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ยังลำบากจะอยู่ตรงกลางก็ยังละล่าละล่าละลังอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปดีจะเดินหน้าก็ยังเดินไม่สุดเดินหน้านี่อาจจะหมายถึงการตัดสินใจอะไรก็ได้หรือว่าการคิดการวางแผนการอะไรก็ได้ยังเดินหน้าไม่สุด ถอยหลังก็ยังไม่ได้ จะถอยก็คือเหมือนกับถอยมาดูเชิงก็ยังไม่ได้ คือมัน อันนี้มันมีความหมายเกี่ยวกับทั้งสองคนเลยนะมันไม่ใช่หมายถึงว่าเราคนเดียวคิดแบบนั้นนะมันอาจจะหมายถึงอีกคนนึงคิดแบบนั้นเช่นกันหรือว่า อ่ะ ถ้ามันสมมตินะถ้าสมมติว่ามันไพ่ใบนี้มันหมายถึงตัวเราโดยตรงเนี่ย ก็จะหมายถึงความสัมพันธ์ของอีกคนนึง คนที่เรารักเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นภรรยาเราเป็นแฟนเราเป็นคนรักเราเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกแบบนี้ ทำให้เรารู้สึกลังเลหรือว่าเขาเองเนี่ยการกระทำบางอย่างทำให้เรารู้สึก ลังเล สับสน ซึ่งมันส่งซึ่งการลังเลและสับสนเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเราด้วย ใช่ไหม ไนกี้เนี่ยมันบอกแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่เยินเยอะไพ่ใบแรกนะคือตัวตนของพวกเราหรือว่าสถานการณ์ของเราทั้งคู่ ส่วนไพ่ใบที่สองเนี่ย อันเนี้ยพี่สาบานเลยพี่สาบานให้ตายห่าเลยเมื่อคืนนี้พี่จับไพ่มาเนี่ย พี่ไม่ได้จับไพ่ตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามที่พี่เห็นนะพี่เห็นว่าสถานการณ์มันไม่ดีมันเกิดเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเพราะพี่ก็ไม่รู้จริงๆ แต่พี่ทำสมาธิ แล้วก็หลับตาจับไพ่พร้อมกับถามสิ่งที่พี่อยากจะรู้อย่างที่พี่พูดไปแล้วว่าคำถามมันคืออะไร ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่จะเป็นยังไงหลับตาจับได้ไพ่ชุดนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งหรือว่าไม่ได้ทำให้ไม่ได้อยากทำให้รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่ต่อกัน แต่ว่า พี่ได้ไพ่ชุดนี้จริงๆ ไพ่ใบที่สองบอกตำแหน่งก่อนเมื่อกี้ไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งไปแล้วนะ ไพ่ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองสำคัญเพราะตำแหน่งที่สองคือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนับจากนี้ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนับจากนี้อีก 2-3 เดือนนับจากนี้อย่างที่พี่พูดไงตามอายุของไพ่อะอายุของไพ่มันประมาณ3-4 เดือนนับจากนี้เลยนับจากนี้ต่อไปนะ ไพ่ใบนี้มันจะส่งผลอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน ไพ่ใบนี้คือไพ่อาร์เลสนะ ไพ่อาร์เลส อาร์เลสเนี่ยคือแปลตรงๆนะให้พี่แปลตรงๆเลย ความหมายของมันอะ คือชื่อของไพ่จริงๆเลยนะคือเทพีแห่งชู้รัก เอาจริงๆจริงๆเลยนะตามตำราเลยตามตำราเลยคือเทพีแห่งชู้รัก เพราะเทพีองค์เนี้ยเป็นเทพเจ้าดาวอังคารเขาเป็นเทพเจ้าที่แบบว่า ชอบสวนเสเฮฮาชอบกินดื่มชอบเที่ยวการพนันขันต่อม้ามวยหวยบอลสังสรรค์สุรานารี อะไรต่างๆเขาชอบหมดหรือว่าการเล่นเป็นนักเลงการพนันมีอะไรเขาชอบหมดนะครับไพ่ใบนี้นะ พี่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นอย่างนั้นฟังให้ดีนะฟังให้เข้าใจพี่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นอย่างนั้นแต่พี่กำลังอธิบายความหมายและตัวตนของไพ่ใบนี้ ซึ่งถ้าถามถึงสถานการณ์ความรัก และเผอิญไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเนี่ย โอ้โห พี่อธิบายได้คำเดียวคือ มันเกี่ยวกับ คือพี่ไม่ได้บอกพี่ไม่ได้ว่า อ่ะต่อนะเมื่อกี้นี้แม่พี่เรียกอันนึง โอเคต่อ คือพี่บอกก่อนพี่ออกตัวไว้ก่อนว่าพี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนนะมันเกิดอะไรขึ้นพี่ไม่รู้และตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ไม่รู้จริงๆ แต่ พี่ไม่มีสิทธิ์จะบิดเบือนคำทำนายของไพ่ ถ้าไพ่มันขึ้นหน้าไพ่เป็นแบบไหนพี่ก็ต้องอธิบายไปตามนั้นพี่ไม่ได้บอกเอาตรงๆนะพี่ไม่ได้บอกว่าคนนั้นมีชู้คนนี้เจ้าชู้คนนี้แอบไปมีกิ๊ก เราเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้พี่ไม่ได้ว่านะแต่เผอิญหน้าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้จริงๆแล้วพี่ก็ไม่รู้เรื่องจริงว่าเราเกิดอะไรขึ้นกันทั้งสองคนเรานะเกิดอะไรขึ้นกันพี่ไม่รู้เอาตรงๆนะ พี่ไปบวชอยู่ตั้งนานพี่จะไปรู้ได้ไง แต่ไพ่มันขึ้นแบบนี้ ให้ฟ้าผ่าตายห่าไพ่มันขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อพี่ไม่รู้พี่ก็จะไปพาดพิงไม่ได้ว่าใครมีกิ๊กหรือเปล่าใครมีแอบมีเรื่องคนอื่นอยู่หรือเปล่าจนเป็นปัญหาให้มีปัญหากับครอบครัวทุกวันนี้เป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายหรือเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงหรือเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆแต่ไพ่มันขึ้นแบบนี้ ซึ่งไพ่มันขึ้นในตำแหน่งที่บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนับจากนี้หรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้เพราะไพ่ใบนี้มันคือสถานการณ์ปัจจุบัน และลากยาวต่อไปเป็นสถานการณ์ที่จะเกิดที่ กำลังจะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนนับจากนี้ตามอายุของไพ่ แล้วมันเป็นไพ่เนี้ยเป็นไพ่อาร์เลสเนี่ยซึ่งเป็นไพ่ชู้รักเนี่ยพี่ก็ตีความอย่างอื่นไม่ได้เลยแต่บอกก่อนพี่ไม่ได้ว่าใครเพราะพี่ไม่รู้ ถ้าสมมติว่าพี่ ทำนายผิดก็ขออภัยแต่ว่าไพ่ตามนี้พี่ก็ต้องพูดตามนี้ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงเรื่อง ตรงๆเลยง่ายๆคือเรื่องชู้สาว เรื่องรักซ้อน เรื่องกิ๊ก การมีกิ๊กการมีชู้สาวการมีรักซ้อนการแอบซ่อนใครบางคนไว้หรือการมีสัมพันธภาพที่ซับซ้อนพูดง่ายๆคือถ้าคนรักกันเนี่ยมีสองคนมีเรากับมีเธอกับฉัน มันต้องมีใครสักคนที่มีอีกหนึ่งแพรมขึ้นมา กลายเป็นสาม ความรักนะมันมีแค่สองมันต้องมีแค่สองอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามันมีเมื่อไหร่ที่มันมีสามขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นปัญหาซึ่งสามเนี่ยไม่รู้จะมาจากทางใครหรือว่า เอาง่ายๆคือถ้ามองในแง่ดีคืออาจจะไม่มีจริง เรื่องนี้อาจจะไม่มีจริงแต่ว่า ประเด็นของชู้สาวประเด็นของเรื่องคนอื่นประเด็นของการมีกิ๊กหรือการมีคนอื่นเนี่ยมันเป็นประเด็นหลักทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่ามันคลอนแคลนหรือความสัมพันธ์ มันซับซ้อนความสัมพันธ์มันลำบากหรือความสัมพันธ์มันมีปัญหา หรือเปล่าอย่างนั้นก็ได้คือแม้ว่าไพ่ใบนี้มันจะขึ้นตรงๆเลยนะว่ามันเกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวแต่ ถ้าเรามองตามความเป็นจริงถ้ามันยังไม่มีล่ะถ้าสมมุติว่ามันก็ไม่มีใคร มันแค่เบื่อกับชีวิตที่เป็นอยู่หรือว่าอยากเลิกรากับเราหรือว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีใครแต่ว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เกิดความเครียดกังวลแล้วก็ไปคิดภาพว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มองอย่างนี้ก็ได้ว่า เรื่องชู้สาวเรื่องประเด็นว่ากังวลว่าอีกคนนึงจะมีอย่างนั้นมีอย่างนี้มีผู้ชายมีอะไรมาจีบมีอะไรมาข้องแวะหรือเปล่าที่เป็นอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สัมพันธภาพมันสั่นคลอนแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ มองอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้มองในแง่ดีนะอันนี้มองในแง่ดีนะเพราะไพ่เนี่ยแม้ว่ามันจะชัดเจนแต่ว่าเราต้องมองความเป็นจริงด้วยว่ามันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าเห็นไพ่เป็นอย่างนี้ปุ๊บเราจะไปเชื่อเลยจะไปด่าว่ามึงนี่มันแอบมีคนอื่นมึงนี่มันเลวมึงนี่มันจะเลิกเพราะมีคนอื่นใช่ไหมอย่าไปทำอย่างนั้น เพราะว่าพี่ไม่แนะนำให้เชื่อหมอดูไม่แนะนำให้เชื่อหมอดูแนะนำให้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเห็นเชื่อมั่นในสิ่งที่เราตัดสินใจ เราเองเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองหัวใจเราเลือกเองทุกสิ่งทุกอย่างสมองเราคิดเองไม่ใช่หมอดูหรือว่าไม่ใช่คนอื่น และครอบครัวเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง พี่เปิดมาไพ่เป็นแบบไหนพี่ก็แค่ทำหน้าที่ อธิบายตามหน้าไพ่ อาจจะเป็นเรื่องนี้ที่ พี่รับประกันเลยเพราะถ้าไพ่เนี้ยขึ้นนะจากประสบการณ์นะ ที่พี่เคยดูดวงให้ลูกค้ามาที่เขามาดูบน YouTube อะนะ ไพ่นี้ขึ้นทีไรเนี่ยเอาตรงๆพี่ไม่เคยพลาดแต่พี่ไม่ได้อยากให้เชื่อนะแต่พี่ไม่เคยพลาด ลูกค้าเคยโทรมาบอกหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆบอกกลับมาจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบมันพี่ไม่อยากให้มันขึ้นเวลาดูดวงแต่ละครั้งอะแต่ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมองเรื่องอื่นไม่ได้เลย หนึ่งคือเรื่องความกังวลอาจจะคิดไปเองว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ความกังวลนะก็มีตัวเดียวเลยเข้าใจไหมคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าสิ่งที่กังวลสิ่งที่มีปัญหากันน่ะก็คือเรื่องความหวาดระแวงในเรื่องชู้สาวเรื่องเดียวเลย เข้าใจไหม อาจจะไม่จริง แต่ มีแต่ แล้วถ้าสมมุติมันมีเขาล่ะ ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้หรือในปัจจุบันเนี้ยมันมีเขาลางแบบนี้จริงๆล่ะ เราต้องมองสองประเด็นนะว่ามันเป็นจริงหรือมันไม่มีเขาหรือว่ามันแค่โคมลอยแต่ถ้าก่อนหน้านี้มันมีเขาจริงๆหรือแม้กระทั่งณปัจจุบันนี้มันมีเขาแบบนี้จริงๆเขาลางอะนะ มีเขาลางว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ ไพ่ใบนี้ก็ชัดเจนว่า เรื่องที่เรากังวลอยู่เนี้ยมันจะต้องลากยาวต่อไปอีก 2-3 เดือนนับจากนี้หรือเอาเต็มที่เลยประมาณ 3-4 เดือนนับจากนี้ตามอายุของไพ่ และประเด็นนี้มันชัดเจนว่า อาจจะมีปัญหาที่ระหองระแหงและกังวลและหึงหวงแล้วก็รู้สึกว่าโกรธเคืองกันหรือว่ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย ประเด็นหลักๆที่ทำให้หวาดระแวงและเป็นปัญหาก็คือ การมีคนอื่น ไม่รู้ว่าเรามีหรือมันมี แอบมีหรือไม่มีไม่รู้หรือว่าแอบมีกิ๊กมีกั๊กอะไรไม่รู้แต่ไพ่ใบนี้พี่บอกอธิบายความหมายแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวมันเกี่ยวข้องกับเรื่องรักแอบซ่อนรักซ่อนเร้น แอบแอบซ่อนซ่อน อย่างที่พี่บอกไงว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่นักเลง เป็นไพ่นักเลงมันเป็นไพ่เสือผู้หญิงไพ่เจ้าชู้ไพ่เรื่องเกี่ยวกับชู้สาวอาจจะไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องเสือผู้หญิงก็ได้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะครับถ้าสมมุติว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้สมมุตินะตัวเราเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วไพ่ใบนี้มันขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้ว่าตัวเราเนี่ยเราอาจจะมีคนอื่นมีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ครอบครัวร้าวฉานอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่มี มันก็จะหมายความว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเรื่องรักแอบซ่อนหรือว่าเรื่องมีใครมาชอบหรือเอาง่ายๆคือสองคนไม่มีต้องมีบุคคลที่สามต้องมีบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สามที่เรามโนเองหรือมันมีอยู่จริง เอาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเลยคือประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับชู้สาวแน่นอน ประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นแต่ มันสร้างความรำคาญใจให้เราในเรื่องเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ลับๆ บอกไว้ก่อนนะอย่าไปว่าอย่าไปด่ามันโดยที่เราไม่มีหลักฐาน พี่แค่ทำหน้าที่ของพี่ไม่ใช่ว่าคล้อยตามฟังพี่แล้วคล้อยตามว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่นะแต่ไพ่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ก็คือพูดตามหน้าไพ่ส่วนมันจะแม่นหรือไม่แม่นก็ไป พิสูจน์กันเอานะ เนี่ยและอย่างที่พี่บอกนะประเด็นหลักๆอ่ะคือถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันก็แค่อยากจะ ถอยห่างจากเราแต่มันไม่มีคนอื่น ก็กลับกลายเป็นว่าเราอาจจะคิดกังวลกับปัญหาว่ามันมีคนอื่น มีบุคคลที่สามอะไรเงี้ยไปเองเงี้ยแต่ ไอการคิดไปเองเนี่ยหรือว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความบาดหมางกับคนรักด้วย เพราะว่ามันเกิดขึ้นจากเรื่องที่เรากังวลแต่มันอาจจะไม่เป็นจริง อาจจะไม่เป็นจริงใช้คำว่าอาจจะนะ ไพ่ใบสุดท้ายนะไพ่ใบสุดท้ายเดินทางมาถึงไพ่ใบสุดท้ายแล้ว ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย คือบทสรุปทั้งหมด ไม่ว่าไพ่ก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงจะดีหรือร้ายก็ตาม ถ้าไพ่ดีขึ้นมาเยอะก็โอเค ถ้าไพ่ร้ายขึ้นมาเยอะก็เหนื่อยหน่อยแต่ไพ่ใบสุดท้ายมีผลถึงประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก 100% ที่เปิดไพ่มาทั้งหมดไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่บทสรุปทั้งหมดของเหตุการณ์ความรักสัมพันธภาพของเรากับคนรักที่จะเกิดขึ้นในช่วง 3-4 เดือนนี้ตามอายุของไพ่ 3-4 เดือนมันประมาณกี่เดือนวะทัศน์กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาโอ้เกือบสิ้นปีเลยเนาะก็ประมาณก็เหมือนกับว่าต้องทนหรือว่าต้องเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ไปอีกประมาณ 3-4 เดือนนะก็เกือบสิ้นปีพอดีปีใหม่ก็มีชีวิตใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วยว่าเราจะไปต่อหรือจะหยุดพอแค่นี้ พี่ไม่ได้สอนพี่แค่บอกเฉยๆเพราะพี่เห็นหน้าไพ่แล้วเนี่ยพี่เอาตรงๆว่าเหนื่อยแทน แล้วไพ่บทสรุปเนี่ย ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเราเลย เพราะอะไรรู้ไหมอย่าลืมนะพี่ทำนายว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะพี่ไม่ได้ถามว่าผู้ชายคนนี้คือตัวเราเนี่ยความรักนับจากนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าถามเรื่องความรักก็อาจจะหมายถึงความรักโดยรวมความรักของระหว่างเรากับครอบครัวความรักระหว่างเรากับแฟนหรือความรักระหว่างเรากับคนใหม่ที่เราหมายปองอะไรอย่างนี้มันตีความได้อย่างนี้หมดแต่นี่พี่จะเฉพาะเจาะจงไปที่ตัวเรากับตัวไอ้ตาเพราะฉะนั้นเมื่อบทสรุปขึ้นมาเนี่ยพี่ก็จะบอกเลยว่า เหนื่อยแน่ๆ 3-4 เดือนนี้นับจากนี้ไปเหนื่อยแน่ๆเพราะไพ่แต่ละใบเนี่ยมันชี้ให้เห็นหมดเลยใช่ไหมจำได้ใช่ไหมไล่ทีละใบ ไพ่ใบแรกไนกี้ลังเลสับสนจะเอายังไงดีไพ่สองอ้าวเรื่องชู้รักเรื่องชู้สาวเรื่องประเด็นนี้มาก่อกวนหัวใจ ไพ่ใบที่สาม ไดโอนิซุส ไพ่ใบนี้นะพี่เปิดมาแล้วเนี่ยพี่โอ้โห พี่เซ็งแทนนะพูดตรงๆเพราะพี่ไม่ชอบมันเหมือนกันเพราะไพ่ใบเนี้ยพี่เรียกมันนะพี่เฉพาะพี่เรียกมันเองนะไพ่ใบนี้มันชื่อไดโอนิซุสแต่พี่ชอบเรียกมันว่าไพ่ไอแห้ว ไพ่ไอแห้วคืออะไร คือไพ่ใบเนี้ย ไม่ว่าจะทำนายเรื่องอะไร การงานการเงินความรักเฉพาะเจาะจงเรื่องอะไร แห้วหมด ถ้าถามเรื่องงานยกตัวอย่างให้ฟังถ้าถามเรื่องงานว่า พี่ไปสมัครงานที่เนี่ย สมมุตินะไปสมัครงานที่บริษัทหนึ่งเนี่ยจะได้ไหมจะมีโอกาสไหม ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยการันตีเลยว่าแห้ว หรือต่อให้โชคดีมากๆถ้าฝืนดวงได้นะโชคดีมากๆเขารับเราเข้าไปทำงาน ก็รับรองได้เลยเช่นกันว่างานที่เราได้เนี่ยจะเป็นงานที่เราไม่ปรารถนาเลยไม่ต้องการเลย คือว่าหรือว่าทำไปแบบขอแบบทำไปแล้วมันไม่ค่อยมีความสุขมันไม่มีความสุขเลยไม่ใช่ไม่ค่อยมีความสุขไม่มีความสุขเลยแต่ก็ต้องทำฝืนก้ำกลืนฝืนทน เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ของการคาดหวังที่ไม่สมหวังเลย หวังอะไรเนี่ยมักจะไม่ได้แต่มักจะได้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังและสิ่งที่ไม่ได้หวังนั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ดีซะด้วย มักจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อย work ไง เหมือนกับกำขี้ดีกว่ากำตดอะแต่กรณีนี้คือ กำทั้งขี้ทั้งตดอะมันก็เละพอกันทั้งตดมันก็ว่างเปล่าขี้ก็เละ คือมันเหมือนกับอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าหวังเงินนะหวังเงินร้อยเนี่ยฉันต้องได้วันนี้ฉันต้องได้เงิน100ขี้หมูขี้หมา100 100เนี่ยก็ว่าน้อยนะมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่เผอิญว่าเราทำได้จริงแค่30มันจะไปพออะไรวะต้องการ100เนี่ยคือไม่ใช่ว่าหมิ่นเงินน้อยนะแต่ความเป็นจริงศักยภาพของเราเนี่ยวันนี้เราต้องหาเงินได้100แต่มันได้แค่30แสดงว่าศักยภาพเราด้อยลงหรือว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจว่าโอ้โหแย่เลยได้แค่นี้เอง นี่ไงคือการคาดหวังที่ไม่ได้ดังหวังและได้มาในสิ่งที่ไม่ได้หวังคืออย่างน้อยเนี่ยอย่างที่พี่พูดไงยกตัวอย่างเรื่องงานไงถ้าถามเรื่องงานน่ะ มันอาจจะแห้วมันอาจจะแห้วหรือถ้าได้ก็ได้งานที่ไม่ตรงใจเราแล้วเราไม่ต้องการเราไม่ชอบเลยเราไม่พึงพอใจเลยอย่างไปสมัครเป็นเซลล์เนี่ยแล้วเขารับเราไปขัดส้วมอย่างเงี้ยมันคนละเรื่องเลย มันมีตำแหน่งว่างตำแหน่งเดียวให้ขัดส้วมอย่างเงี้ยเราก็ตกงานด้วยเราเลือกงานไม่ได้เราก็ไม่พอใจแต่เราก็ต้องทำเห็นไหมมันไม่มีความสุขมันทำงานไปโดยไม่มีความสุข ได้รับสิ่งที่ไม่มีความสุข คาดหวังก็ไม่สมหวัง ฟังอีกครั้งให้ชัดๆ ฟังอีกครั้งให้ชัดๆไพ่ใบนี้คือการคาดหวังที่ไม่สมหวัง ไพ่ใบนี้คือการคาดหวังที่ไม่สมหวัง ไอ้พี่ถึงเรียกมันว่าไอ้แฮวไง หวังอะไรก็ไม่สมหวังโอ้โหพี่เกริ่นอธิบายความหมายของมันมาตั้งนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่เข้าเรื่องว่าไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงความรักเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร คงคิดภาพเองได้ ใช่ ถ้าเราหวังเรื่องความรัก หวังว่าแฟนเราจะเป็นอย่างนั้นแฟนเราจะเป็นอย่างนี้คนรักของฉันต้องทำแบบนี้ทำแบบนั้นเพื่อให้ฉันมีความสุขเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขหรือหวังจะให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือ ต่อให้เธอกลับมาแล้วเนี่ยเธอจะเป็นเหมือนเดิมไหมฉันก็อยากให้เธอเป็นเหมือนเดิมหรืออะไรก็ตามแต่ในกรณีใดๆที่คาดหวังจากความรักที่มีอยู่ณตรงนี้ พี่เตือนให้ทำใจไว้ก่อนว่า อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราหวัง หรือขี้หมูขี้หมา สมมตินะสมมติ ในช่วง 3-4 เดือนนี้ถ้ามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆมันกลับมาอยู่กับเราจริงๆ จำที่พี่พูดได้ไหมว่า ไปสมัครงานโชคดี ไม่แห้วไม่แห้วได้ ก็ได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการ เข้าใจไหมได้ในสิ่งที่ไม่ต้องการเหมือนกับพี่เนี่ยรอให้คนรักพี่กลับมาสมมตินะยกตัวอย่างพี่รอให้อ้อมกลับมาไม่ว่าจะกลับมายังไงกลับมาเถอะต้องการให้เธอกลับมาเธอกลับมาแล้วเอ้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งวันดีคืนดีไอ้อ้อมมันกลับมา แล้วพี่หยิบได้ไพ่ใบนี้ กลับมาก็จริงไม่แห้วเอ้ยโชคดีเว้ยดวงยังดีอยู่คือไม่แห้วไม่แห้วตามไพ่แต่การกลับมาของมันเนี่ยเป็นการกลับมาที่พาปัญหามาด้วยคือมันยังตัดใจจากคนนู้นไม่ขาดหรือว่ากลับมาแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนกับหนังสือหน้าเดิมอะที่มันเคยอ่านไปแล้วเนี่ยตอนจบมันก็เป็นเหมือนเดิมมันก็กลับมาอยู่กันแบบสังกตายเหมือนเดิมอยู่กันแบบไม่มีความสุข แม้ว่าตัวตนจะอยู่ใกล้กัน แต่หัวใจห่างกันไม่มีความสุขเจอแต่เรื่องไม่สบายใจเจอแต่เรื่องหงุดหงิดกัน ก็เหมือนกับว่าได้มาก็ไม่สมหวังเห็นไหมอย่างที่พูดไงว่า หวัง100ได้30บางทีเนี่ยไม่ได้เลย จริงๆนะบางทีดวงแบบแย่ๆเลยคือไม่ได้เลยคือแห้วเลยหวังอะไรก็คือแห้วเลย ไพ่ใบนี้คือการคาดหวังที่แห้วเพราะฉะนั้นถ้าตัวเราคาดหวังอะไรกับความรักที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือความรักที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้หรือตัวตนคาดหวังสิ่งใดๆในตัวตนของคนรัก คนที่เรารัก พี่รับประกันได้ ดูจากไพ่ทั้งหมดดูจากหน้าไพ่ทั้งหมด ลองทบทวนเอาแล้วกันและคิดเอาเองไพ่ใบแรกคือการสับสนกังวลแล้วก็สับสนแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปวุ่นวาย ไพ่ใบที่สองคือเกี่ยวกับชู้สาวหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนเรื่องแอบซ่อนซ่อนเร้น ไพ่ใบที่สามคือไม่สมหวังไม่สมดังที่คิดไม่สมดังที่ใจต้องการปรารถนาสิ่งใดมันไม่สมหวังดังที่ต้องการหรือต่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันก็เหมือนกับบุบสลายไปแล้วอะเข้าใจไหมมันบุบสลายไปแล้วมันพร่องไปแล้วมันไม่มีอะไรที่มันแบบสมบูรณ์เหมือนเก่าแล้วอะ เข้าใจนะ พี่อธิบายแค่นี้พอ หวังว่าคงเข้าใจ ทั้ง3ใบนี้คือบทสรุปความรักของ เรากับไอตาในช่วง 3-4 เดือนนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครอบคลุมไปอีก 3-4 เดือนไม่ใช่หมายความว่า จะเป็นอย่างนี้ตลอดชาติตลอดปีนะแต่พี่ทำนายแค่ช่วง 3-4 เดือนตามอายุของไพ่ ดูทรงแล้ว นู่นแหละนะกว่าจะคลี่คลายก็น่าจะปีใหม่แล้วเข้าปีใหม่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นพอปีใหม่ปีหน้าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในช่วง 3-4 เดือนเนี้ย พี่ก็ยังคิดว่า มันน่าจะเป็นแนวนี้พี่ไม่ได้มั่นใจในไพ่นะแต่พี่คิดว่าไพ่เนี่ย แสดงความมั่นใจให้พี่เห็นมานานแล้ว จากการที่พี่เคยดูดวงให้ลูกค้ามาหลายหลายคนแล้วมันไม่เคยผิด แต่ก็อย่างที่พี่บอกว่าอย่าเชื่อหมอดูให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจและหัวใจของเราก็พอเนาะโอเคเนาะโอเค เนี่ยพี่อัพคลิปลงบน YouTube นะแต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะพี่ตั้งค่าไว้สำหรับ ผู้ที่แบบว่า เป็นลูกค้าพี่เท่านั้นนะไม่เป็นไรสำหรับเราเนี่ยดูได้ เก็บคลิปนี้ไว้ดูได้นะพี่บอกไว้ก่อนเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาเห็นใครจะมาอะไรนะไม่ต้องสนใจเพราะว่าพี่ทำอย่างนี้มานานแล้วเพราะกับลูกค้าพี่เนี่ยพี่ก็อัดคลิปให้ลูกค้าลูกค้าเขายังถามว่าอัพลง YouTube เดี๋ยวคนอื่นเห็นอะไรเงี้ยคือไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยประวัติส่วนตัวไม่ได้เอ่ยอะไรออกไปเราเก็บไว้ดูของเราเฉยๆ ไม่ต้องกังวลและคลิปนี้ก็เก็บไว้ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้บน YouTube จะให้พี่ลบเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกถ้าสมมติว่าดูแล้วโอเครู้เรื่องเข้าใจแล้วจะให้พี่ลบตอนไหนก็บอกได้แต่ถ้าจะเก็บไว้ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกเอาเก็บไว้ดูสักเดือนหนึ่ง2 เดือนก็แล้วแต่ จะบอกให้พี่ลบเมื่อไหร่ก็ค่อยบอกพี่แล้วกันเพราะปกติเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยได้ลบหรอกแต่ว่าถ้าผ่านอายุของไพ่แล้วนะถ้าผ่านอายุของไพ่อย่างสมมุติว่าผ่าน 3-4 เดือนแล้วครบอายุของไพ่แล้วเนี่ยพี่จะลบออกไปเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องกลัวตอนนี้ยังเก็บไว้ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองแล้วก็เป็น guideline เข้าใจไหมเหมือนกับว่าเป็นไกด์นำทางให้เรารู้จักคิดรู้จักทำในสิ่งที่ว่าไพ่บอก และสถานการณ์ตรงหน้ามันเป็นความจริงเป็นยังไงแล้วไพ่บอกว่ายังไงเราจะได้ตั้งตัวทันไม่ตกใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เข้าใจไหมเป็นไกด์เนาะโอเคแค่นี้แหละโอเค ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียส